คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนทั้งโลกถึงพูดถึงชื่อ Satoshi Nakamoto ทั้งๆที่ไม่มีใครเคยเห็นหน้าเขา ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร แต่ผลงานของเขากลับเปลี่ยนโลกการเงินไปตลอดกาล บิตคอยน์ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะใครสักคนอยากรวย แต่มันเกิดขึ้นจากความเบื่อหน่ายต่อระบบที่ไม่ยุติธรรม และทั้งหมดเริ่มจากเอกสารแค่ 9 หน้าที่ถูกส่งทางอีเมลในคืนหนึ่งของปี 2008 ปีนั้นโลกกำลังล่มสลายทางการเงิน ลีแมนบราเธอร์ธนาคารยักษ์ใหญ่ในอเมริกาล้มละลาย ตลาดหุ้นทั่วโลกดิ่งลง คนตกงานนับล้าน รัฐบาลต้องพิมพ์เงินเพิ่มเพื่ออุ้มธนาคาร แต่คนธรรมดากลับถูกปล่อยให้จมไปกับหนี้สิน มันคือช่วงเวลาที่ความเชื่อใจในระบบการเงินพังอย่างสมบูรณ์ และในขณะที่โลกกำลังมืดมิด มีอีเมลหนึ่งถูกส่งไปยังกลุ่ม Cypherpunks ด้วยหัวข้อสั้นๆว่า Bitcoin A Peer-to-Peer Electronic Cash System 31 ตุลาคม ปี 2008 คือวันที่โลกการเงินเปลี่ยนไปตลอดกาล อีเมลจากบุคคลชื่อ Satoshi Nakamoto มีไฟล์แนบชื่อ bitcoin.pdf เอกสารเพียง 9 หน้า ที่อธิบายระบบเงินใหม่ ที่ไม่ต้องมีธนาคาร ไม่ต้องมีคนกลาง ไม่ต้องพึ่งความเชื่อใจใครทั้งนั้น ในเอกสารนั้นเขาไม่ได้พูดถึงราคา ไม่ได้พูดถึงการลงทุน แต่พูดถึงอิสรภาพของผู้คนที่ไม่ต้องให้ระบบใดมาควบคุมเงินของตัวเองอีกต่อไป หัวใจของเอกสารนี้อยู่ที่คำว่า peer to peer คำนี้แปลตรงๆว่า ระหว่างเพื่อนถึงเพื่อน แต่ในโลกเทคโนโลยีมันหมายถึงการเชื่อมต่อโดยตรงระหว่างผู้ใช้ ไม่มีตัวกลาง ไม่มีเซิร์ฟเวอร์คุม เหมือนคุณส่งเพลงให้เพื่อนผ่าน BitTorrent แต่แทนที่จะเป็นไฟล์เพลง มันคือเงิน ซาโตชิต้องการสร้างระบบที่ให้คนส่งเงินหากันได้โดยตรง โดยไม่ต้องให้ธนาคารคอยอนุมัติอีกต่อไป แต่จะทำแบบนั้นได้อย่างไรล่ะ เพราะปัญหาใหญ่ที่สุดของเงินดิจิตอลก่อนหน้านี้ คือสิ่งที่เรียกว่า Double Spending ปัญหานี้เหมือนกับการที่คุณมีไฟล์รูปหนึ่งไฟล์ แล้วคุณ Copy ส่งให้คนอื่นได้ไม่จำกัด ในโลกของข้อมูลมันง่ายมากที่จะคัดลอกสิ่งหนึ่งให้เป็นพัน แต่เงินไม่สามารถทำแบบนั้นได้ ถ้าเงินหนึ่งเหรียญถูกใช้สองครั้ง ระบบก็จะล่มทันที ซาโตชิเขียนใน Whitepaper ว่า ระบบเงินดิจิตอลล้มเหลว เพราะมันต้องพึ่งตัวกลางที่เราไม่อาจไว้ใจได้ เขาจึงเสนอทางออกด้วยการสร้างระบบที่ทุกคนในเครือข่ายจะตรวจสอบกันเอง ทุกธุรกรรมจะถูกประกาศให้ทุกคนเห็น และถูกบันทึกลงในสิ่งที่เรียกว่าบล็อก บล็อกเหล่านี้จะถูกเชื่อมต่อกันด้วย hash function กลายเป็นบล็อกเชน สมุดบัญชีสาธารณะที่ทุกคนถือสำเนาไว้เหมือนกันหมด แต่การสร้างบล็อกใหม่จะเกิดขึ้นได้อย่างไร โดยไม่ให้ใครโกง คำตอบของ Satoshi คือแนวคิดที่ชื่อว่า Proof of Work มันคือการใช้พลังคอมพิวเตอร์คำนวณโจทย์คณิตศาสตร์ที่ยากมาก เพื่อพิสูจน์ว่าฉันทำงานจริงก่อน ได้สิทธิ์เพิ่มบล็อกใหม่ลงในระบบ กระบวนการนี้เรียกว่าการขุดหรือ mining มันคือการแทนที่ความเชื่อใจด้วยแรงงานจริง ๆ ของเครื่องจักร ไม่มีใครโกงได้เพราะทุกอย่างต้องใช้พลังงานจริง ๆ ในการพิสูจน์ เมื่อบล็อกใหม่ถูกขุดขึ้น ข้อมูลธุรกรรมทั้งหมดในบล็อกนั้นจะถูก hash และเชื่อมต่อกับบล็อกก่อนหน้า ถ้าใครพยายามแก้ข้อมูลในบล็อกเก่า hash จะเปลี่ยนและทำให้ห่วงโซ่ทั้งหมดไม่ตรงกันทันที นี่คือสิ่งที่ทำให้บล็อกเชนปลอมไม่ได้ และไม่ต้องมีคนกลางมานั่งเช็ค เพราะระบบมันตรวจสอบกันเองอยู่แล้ว Whitepaper ยังพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า Timestamp Server ซึ่งทำหน้าที่บันทึกเวลาของแต่ละธุรกรรม เพื่อพิสูจน์ว่าใครทำอะไรก่อนใคร มันคือการใส่ตราประทับเวลาให้ทุกข้อมูลทำให้การแก้ย้อนหลังเป็นไปไม่ได้ เพราะเวลาถูกบันทึกไว้ในทุกบล็อกอย่างชัดเจน อีกสิ่งที่น่าทึ่งคือ Satoshi ไม่ได้เพียงสร้างระบบที่ทำงานได้ แต่ยังคิดเรื่องแรงจูงใจไว้ครบถ้วน เขาดีไซน์ให้คนที่ช่วยขุดบล็อก จะได้รับรางวัลเป็นบิตคอยน์ที่เพิ่งถูกสร้างขึ้นใหม่ สิ่งนี้กลายเป็นแรงดึงดูดให้คนทั่วโลกเข้ามาร่วมตรวจสอบระบบ มันคือการเปลี่ยนผู้ใช้ให้กลายเป็นผู้พิทักษ์ระบบโดยธรรมชาติ
จำนวนบิตคอยน์ที่ถูกสร้างมีขีดจำกัดที่ 21 ล้านเหรียญ มันจะค่อยๆ ลดการผลิตลงทุก 4 ปี ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า halving นี่คือสิ่งที่ทำให้บิตคอยน์มีลักษณะเหมือนทองคำ หายาก มีจำกัด และไม่สามารถพิมพ์เพิ่มได้ แตกต่างจากเงินกระดาษที่รัฐบาลพิมพ์ได้ไม่จำกัด จนเกิดเงินเฟ้อ สิ่งที่ Satoshi ทำใน Whitepaper คือการรวมทุกแนวคิดจากนักคิดรุ่นก่อน จากเดวิดทาว เวได นิกซาโบ อดัมแบ็ก ทั้งหมดรวมอยู่ในเอกสาร 9 หน้านี้อย่างลงตัว เขาใช้ Hash Function เพื่อสร้างความปลอดภัย ใช้ Digital Signature เพื่อยืนยันเจ้าของธุรกรรม และใช้ Proof of Work เพื่อรักษาความยุติธรรมในเครือข่าย มันคือการเอาแนวคิด 30 ปีของมนุษย์มาต่อกันให้สมบูรณ์แบบในจุดเดียว หลังจากอีเมลนั้นถูกส่งออกไป ผู้คนในกลุ่ม Cypherpunks เริ่มเข้ามาอ่าน บางคนสงสัย บางคนตื่นเต้น บางคนไม่เชื่อว่ามันจะทำได้จริง แต่มีคนหนึ่งที่ตอบกลับอีเมลนั้น ชื่อว่าฮาวฟินนี่ เขาเป็นนักโปรแกรมเมอร์ที่เข้าใจ Whitepaper อย่างลึกซึ้ง และจะกลายเป็นผู้รับธุรกรรมบิตคอยน์คนแรกในโลกในเวลาต่อมา 3 มกราคม ปี 2009 ซาโตชิเปิดคอมพิวเตอร์ของเขา และขุดบล็อกแรกของโลก มันถูกเรียกว่า Genesis Block ในนั้นมีข้อความหนึ่งที่ถูกฝังไว้ว่า The Times 03/09/2009 Chancellor on brink of second bailout for banks มันคือพาดหัวข่าวจากหนังสือพิมพ์ The Times ของวันนั้นเอง เป็นข้อความที่เหมือนการประกาศว่า Bitcoin เกิดขึ้นเพื่อต่อต้านระบบเดิมที่ล้มเหลว Genesis Block ไม่ใช่แค่บล็อกแรก แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นยุคใหม่ของมนุษย์ ยุคที่คนธรรมดาสามารถถือเงินของตัวเองได้ โดยไม่ต้องขออนุญาตจากใคร ซาโตชิไม่เคยเปิดเผยตัวตน ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นชายหรือหญิง เป็นคนเดียวหรือกลุ่มคน แต่สิ่งที่แน่ชัดคือ เขาเข้าใจทั้งเศรษฐศาสตร์ คณิตศาสตร์ และคอมพิวเตอร์ในระดับสูงสุด บางคนถึงขั้นเชื่อว่าเขาอาจไม่ใช่คนธรรมดาด้วยซ้ำ สิ่งที่น่าทึ่งคือ หลังจากเปิดตัวบิตคอยน์ได้เพียงไม่กี่ปี ซาโตชิค่อยๆ หายไปจากโลกออนไลน์อย่างเงียบๆ เขาส่งอีเมลสุดท้ายในปี 2011 และจากนั้นก็ไม่มีใครติดต่อเขาได้อีกเลย ราวกับว่า เขาส่งไฟฉายให้โลก แล้วเดินหายเข้าไปในความมืด Whitepaper ของเขาได้รับการยอมรับในเวลาต่อมา ไม่ใช่เพียงในแวดวงเทคโนโลยี แต่ในวงการเศรษฐศาสตร์ การเงินและปรัชญา มันคือการตั้งคำถามกับระบบที่เราคุ้นเคยมานาน ระบบที่บอกให้เราเชื่อในแบงก์ เชื่อในรัฐบาล แต่ซาโตชิบอกว่า อย่าเชื่อใครเลย ให้เชื่อคณิตศาสตร์แทน บิตคอยน์ไม่ได้แค่สร้างเงินดิจิตอล แต่มันสร้างแนวคิดใหม่ที่เรียกว่า ความเชื่อใจแบบไร้ตัวกลาง หรือ trustless system มันไม่ต้องการคนที่ไว้ใจได้ มันต้องการแค่ระบบที่ไม่มีใครสามารถโกงได้ต่างหาก จากเอกสารเพียง9 หน้า Bitcoin กลายเป็นขบวนการระดับโลก และจุดประกายให้เกิดบล็อกเชนอีกนับพันระบบในเวลาต่อมา ในตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงจุดกำเนิดของทุกสิ่ง จาก Hash Function และ Digital Signature มาสู่เอกสารที่รวมทุกชิ้นส่วนเข้าด้วยกันจนกลายเป็น Bitcoin ในตอนต่อไป เราจะพูดถึงบล็อกแรกที่ถูกขุด แรงจูงใจของนักขุด เศรษฐศาสตร์ของ Bitcoin และการเกิดขึ้นของคำว่า halving ระบบที่ทำให้ Bitcoin หายากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนทองคำ นี่คือบทใหม่ของโลกการเงินที่เริ่มต้นจากคนคนเดียว คนที่เชื่อในอิสรภาพมากกว่าอำนาจ และชื่อของเขาคือ Satoshi Nakamoto